ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการในช่วงที่3นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่อำเภอจุนนะครับตำบลลอจังหวัดพะเยานะครับซึ่งเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีกลุ่มชาวบ้านที่เนี่ยประมาณสัก700 คนนะครับก็ได้ไปยื่นหนังสือคัดค้านขอให้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการ ชะลอในการแต่งตั้งพันตำรวจเอกภานุนะครับซึ่งจะมาเป็นผู้การที่จังหวัดพะเยานะครับซึ่งตรงนั้นก็มีการคัดค้านเนื่องจากว่าเห็นบอกว่ามีเป็นเครือญาติระหว่าง นายกอบจซึ่งนายกอบจที่นี่ก็ถูกปปช.กำลังตรวจสอบอยู่เนื่องจากว่ามีการทุจริตต่อหน้าที่นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะได้มาพูดคุยกับชาวบ้านกลุ่มนี้นะครับซึ่งชาวบ้านกลุ่มนี้ก็ได้มานั่งอยู่กับผมณที่ตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้ก็อยู่ขั้นคุณจงเจริญนะครับแล้วก็คุณสมชายนะครับ
จง
วันนั้นเป็นไงบ้างครับที่การไปยื่นหนังสือและเอกสารที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวันนั้นก็พากันไปก็ หลายร้อยคนนะครับไปถึงที่ หน้าตำรวจแห่งชาติ แล้วก็จากนั้นเราก็ไปถึงที่หน้ารัฐสภาที่การเราไปกันวันนั้นก็ไม่ได้ไปเรื่องอย่างอื่นเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้นายกอบจจังหวัดพะเยานี่แหละ คือท่านวรวิทย์บุรณศิริ
ครับ
ตอนนี้ท่านเป็นผู้ถูกกล่าวหา ว่าท่าน มีความทุจริต เกี่ยวกับคดีก็ไปอยู่ที่ปปช.สตง.แล้วก็อยู่ที่ของ DSI
ครับกี่คดีครับเนี่ยทุจริตกี่คดี
ก็มีอยู่สองคดีเท่าที่ทราบนะครับก็มีอยู่ท่อแล้วก็กล้ายาง
ครับ อะไรนะครับ
กล้ายาง
ก้ายางกับอะไรอีกคดี
ท่อ
ท่
ครับครับ
อนี่คือท่ออะไร
ท่อเกษตรนะการเราไปใส่ ไม่
เป็นท่อแบบ
ถนน ท่อถนนนะครับ
ท่อที่ฝังท่อระบายน้ำใหญ่ๆอย่างนี้ป่ะ
ครับครับท่อ
ใช่
เวลาขุดเวลามีถนนเราจะเอาไว้ใต้ถนนอย่างนี้ใช่ไหมที่ภาคใต้เขาชอบซุกระเบิดใส่อะ
ครับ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  ครับครับครับ
ใช่ไหมโอเคครับ
ครับครับแต่พอดีก็
ตรงนั้น
<coughs> ตอนนี้ก็คดีก็กำลังจะเข้าสู่กระบวนการมีการสอบสวนสืบสวนอะไรต่างๆนะครับ แต่พอดีทาง ชาวบ้านยังดับผมเป็น แกนนำ
ครับ
ก็ได้รับทราบข่าวต่างๆมาว่าการย้ายผู้กำกับการจะมาเป็นผู้กำกับการคนต่อไปของจังหวัดพะเยานี่ก็มี
ไม่ใช่ย้ายผู้
ผู้บังคับการผู้บังคับการ
บังคับการจังหวัดพะเยาคนปัจจุบันเนี่ยจะเกษียณ
ผู้บังคับการ คนปัจจุบันจะเกษียณ
เกษียณ
ครับไม่ได้ย้ายจะเกษียณแล้วก็จะเอาพันตำรวจเอกภานุ
บุรณศิริ
ตั้งขึ้นมาเป็นแทนเป็นผู้การแทนคนที่จะเกษียณตรงนี้ทางเราเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย
เป็นผู้ครับครับครับ ครับครับ ไม่เห็นด้วย
กับการที่จะมีการแต่งตั้งตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นเครือญาติกับนายกอบจ
ครับผม
ซึ่งมีการ มีทางปปช.
ปช
ตรวจสอบอยู่
ครับครับ
ครับ
2 คดีด้วยกันนั่นก็คือคดีวางท่อแล้วก็คดีก้ายาง
ครับ ครับ
เขาทุจริตแบบไหนอะวางท่อกับคดีก้ายางเนี่ย
คือในตามรูปแบบเอกสารนะฮะดูผมขออนุญาตตอบแทนท่านผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ฮะ
<coughs> พอดี เราไปตรวจสอบในด้านเอกสารท่านก็มีเอกสารเลขที่ตามหนังสือแนบที่ส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ว่าท่านได้มีเอกสารซึ่งในการตรวจสอบครั้งนี้เนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับการทุจริต
อืม
นะฮะ ที่ท่านพันตำรวจเอกภานุนะครับบุญศิริซึ่งท่านก็เป็นคนดี
ครับ
นะฮะแต่ทางจังหวัดพะเยาของเราโดยที่ทางผู้นำ ทั้งหมดทั้งท้องถิ่นและท้องที่เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนให้ท่านมาแต่ว่าอยากจะให้ท่านมาในเวลาที่อันสมควร
อืม
นะฮะตอนนี้ท่าน เครือญาติของท่านนะก็คือขอเอ่ยชื่อท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาตอนนี้ท่านก็โดน มีคณะกรรมการ สอบสวนจากปปช. และ DSI แล้วก็ตรงนี้อาจจะทำให้ข้อมูลเนี่ยบิดเบือนได้ในเมื่อท่าน พล ท่านจะขึ้นมาเป็นนายพลนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นการส่งให้ท่านนะฮะอาจจะเสื่อมเสียชื่อเสียงบ้างแต่ว่าชาวจังหวัดพะเยายินดีต้อนรับท่าน
ครับ
นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราเกรงว่าอาจจะมีการบิดเบือนแค่นั้นเองครับที่เราไปกันตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไปเนี่ยด้วยความเข้าใจว่าต้องการความยุติธรรม
ทำไมถึงไม่เชื่อมั่นความยุติธรรมเพราะว่าในเมื่อหนึ่ง นายกอบจก็อีกคนหนึ่งทางคนที่จะมาเป็นผู้การก็อีกคนหนึ่งโอเคอาจจะเป็นเครือญาติกันก็จริงแต่ว่ามันต่างคน ต่าง ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำอ่ะแล้วทำไมถึงมั่นใจว่าเดี๋ยวถ้ามาแล้วจะไม่ได้รับความยุติธรรมในการสอบสวนอะไรอย่างเงี้ย
คือตรงนี้ <coughs> กระบวนการยุติธรรมนะครับโดยสายเลือดนะฮะคือญาติพี่น้องก็เป็นธรรมดาที่มีความต้องความสงสัยของคลาบแคลงใจ
อืม
จากผู้นำ และจากพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งคือความคลาบแคลงใจตรงนี้เราไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าจะเกิดความยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมได้แต่ว่าความคลาบแคลงใจคือญาติพี่น้องและคนจังหวัดพะเยาเนี่ยคือมีความอ่อนไหวทางจิตใจ
ครับ
นะฮะความอ่อนไหวทางจิตใจเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าท่านเห็นพี่น้องเนี่ยอย่างกับมาวันนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยซึ่งโดนคดีอยู่เนี่ย
ครับ
เขาก็ยังมาเป็นกำลังใจให้ท่าน
อืม
เพราะความอ่อนไหวของท่านเนี่ยความไหวพี่น้องชาวบ้านเนี่ยประชาชนเนี่ยเขามีความอ่อนไหวมาก เกี่ยวกับที่ว่าความผิดความถูก หรือว่าจะไป บิดเบียน อาจจะให้คดีเนี่ยซึ่งอยู่ในกระบวนการสอบสวนอยู่ อาจจะบิดเบียนไปได้เยอะ แค่คำสองคำก็บิดเบียนไปเยอะอาจจะเป็นรูปแบบผลคดีให้ฝ่ายหนึ่ง ซึ่งฝ่ายตรงนี้นี่คือชาวบ้านได้เลือกตั้งท่านขึ้นมาและอยากจะให้ท่านอยู่แบบสง่างาม
อืม
นะฮะตรงนี้ก็จะนำเรียนให้ท่านได้รับทราบ
อย่างเช่นของท่านรองผู้การเนี่ยก็คือว่า ในเมื่อเขายังไม่ได้รับแต่งตั้งหรือว่าจะมาดำรงตำแหน่งที่นี่ ทำไมเราถึงไม่เชื่อมั่นทำไมเราถึงไม่เชื่อว่า ถ้าเขามาแล้วเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเขามาแล้วเดี๋ยวจะไปพัวพันหรือว่าจะไป เนื่องจากว่าเป็นเครือญาติกันแล้วจะไปทำให้คดีต่างๆที่มีการสอบสวนอยู่เนี่ยอาจจะถูก ดัดแปลงอะไรได้เงี้ยทำไมถึงเชื่ออย่างนั้น
ครับครับ ครับ
แล้วทำไมไม่เชื่อถึงกระบวนการยุติธรรม
คือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยฮะ <coughs> ซึ่งประเทศไทยเรานี่ก็ถือว่า กระบวนการยุติธรรม ที่อันดับต้นๆที่มีความน่าเชื่อถือมากนะและน่าเชื่อถือได้ แต่ถามว่าตรงนี้เนี่ยคนในพื้นเพในจังหวัดพะเยาเนี่ยพี่ต้องเข้าใจว่าคนส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งในประเทศไทยของเรา จะไม่มีการ <coughs> เข้าใจเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจกันแบบ ทั่วประเทศอาจจะไม่เหมือนกัน แต่คนในจังหวัดพะเยาของเราเนี่ยในความเข้าใจเนี่ยคือจิตใจเขาอ่อนอยู่อ่อนต่อการรับรู้ และพี่เกิดคิดว่า เนี่ยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ท่านถือว่า เป็นการเลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชนจังหวัดพะเยาของเรา
ครับ
นะฮะส่วนหนึ่งที่ท่านได้เป็นนายกอบจ
ฮะ
และอีกส่วนหนึ่ง ก็ถือว่าได้เลือกอีกท่านหนึ่งเปรียบเทียบนะฮะเปรียบเทียบก่อนนะฮะ
ครับ อ่า
และเวลาการเลือกตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยท่านมาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน เสร็จปุ๊บแล้วการที่ว่าท่านมี ข้อมูลและมี รูปแบบของคดีปปช.รูปแบบ DSI ตรงนี้ แล้วคนที่ได้ยินว่าท่านเนี่ย อาจจะทุจริตหรือไม่ทุจริตผมก็ไม่ทราบแต่คำว่าโดนตรวจสอบด้วยปปช.ตรวจสอบด้วย DSI ชาวบ้านก็คิดว่ายังไงคือนายกของพะเยาเนี่ย อาจจะกระทำความผิด
อืม
นี่นะฮะอาจจะกระทำความผิดแต่ว่าตรงนี้เนี่ยทางคดียังไม่สิ้นสุดก็ถือว่าท่านเป็นคนบริสุทธิ์
ครับ
นะฮะแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยอีกส่วนหนึ่งถ้าส่วนใหญ่ได้รับรู้ว่าในการเขากำลังตรวจสอบ ในขณะหนึ่งเขากำลังตรวจสอบว่าปปช.นี่เป็นองค์กรอิสระ มาตรวจสอบปุ๊บ ท่านมีอะไรอะครับมีแบบความผิดอยู่ใช่ไหมฮะความผิดที่เขากำลังตรวจสอบแต่จะเกิดความผิดหรือไม่นะชาวบ้านก็ยังไม่เข้าใจหรอกแต่ท่านมีคดีละตามหมายเลขที่ท่านเสนอไปที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชาวบ้านก็คิดเป็นสองอย่างคราวนี้คืออย่างหนึ่งก็มีการกลั่นแกล้งกันไหมอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะผิดจริงไหม ก็เลยแก่ความคิดเห็นกันเป็นอย่างนี้นะฮะตรงนี้ แต่ถามว่าในข้อมูลของท่านรองผู้บัญชาการนะฮะหรือว่าท่านว่าที่นายพลคนใหม่นะครับซึ่งจังหวัดพะเยารับทราบข้อมูลจากทางสื่อมวลชนก็รู้สึกดีใจท่านเป็นนายตำรวจที่ทำงานได้เยี่ยมยอดเยี่ยมมากแต่ถามว่าณตอนเวลานี้อาจจะไม่
เหมาะสม
เหมาะสมกับพึงระยะเวลาที่ท่านจะมาแค่นั้นเอง
กับที่จะมา ถ้าหากคดีมันเป็นที่สิ้นสุดแล้วชาวพะเยายินดีต้อนรับผมจะเอารถไปรับมาด้วย
ครับก็คือไม่ได้รังเกียจอะไร
ไม่ได้ละเกียรติ
คำไม่ได้รังเกียจอะไรแต่ว่าขอให้คดีของนายกอบจจังหวัดพะเยานายวรวิทย์บุรณศิรินี่แหละคดีให้มันจบก่อนสิ้นสุดก่อนทุกอย่างเป็นที่ออกมาเป็นชัดเจนแล้วก็
ไม่ได้รังเกียจอะไรแต่ ใครเป็นคนไปร้องนายกที่ปปช
ข้อมูลขั้นต้นนี้ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามีเป็นชาว
แต่เป็นชาวบ้านใช่ไหมครับ
เป็นชาวบ้านนะครับชาวบ้าน
บ้านครับเป็นชาวบ้านอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้
อยู่ในอำเภอดอกคำใต้
ก็คือชาวบ้านเนี่ย
ครับ
พูดง่ายๆว่า เห็นนายกทำงานคล้ายๆไม่โปร่งใสก็เลยไปร้องให้ปปช.ตรวจสอบ
ใช่ ใช่ใช่
ครับครับ
ตรงนั้นมันก็เลยเป็นคดีขึ้นมา
ครับ
ครับ
พอเป็นคดีขึ้นมาปุ๊บปปช.ก็รับเรื่อง
ครับ
รับเรื่องครับ
แล้วก็ มีการไต่สวนข้อมูล
แต่สวนข้อมูล
ครับ
ครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการไต่สวนข้อมูล
ใช่ ไต่สวน
ไต่สวนข้อมูล
ใช่
นะครับแล้วก็ มีการสอบสวนทางลับอยู่นะ
ใช่ใช่
ครับ
ซึ่งการสอบสวนทางลับนี่ก็ทราบอยู่แล้วพวกเราจะไม่รู้หรอกว่าเขาเพราะมันเป็น
ไม่รู้
ครับ
สอบสวนทางลับนะครับแล้วอยู่ๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็จะมีการตั้งพันตำรวจเอกภานุเนี่ย
ใช่ ใช่
มาเป็นผู้การจังหวัดพะเยา
จังหวัดพะเยาครับ
ครับผม
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดการ ไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ครับ ในกระบวนการยุติธรรม
นะครับกลัวว่า
ใช่
ครับ
จะมามีการช่วยเหลือพี่น้องกัน
ทำให้คดีอาจจะมีการบิดเบือนกันไปก็ได้
นะครับ
อ่า
ตรงนี้ก็เลยมีการไปยื่นหนังสือ
ซื้อแน่เนี่ยซื้อ
วันนั้นไปยื่นนี่ทางเห็นว่าเลขาตรเลขาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ สตชครับ
ครับผม
ลงมารับ
ครับ
เรื่องแล้วท่านว่าไงบ้างครับ
ท่านก็อยากจะกันจะตั้งแกบอกว่าจะตั้งคณะกรรมการ
ตั้งคณะกรรมการ
อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีผลไม่มีได้มีคำสั่งอะไรแต่ว่าเป็นเพียงแต่คาดการณ์ว่ามีการ จะแต่งตั้งท่านก็บอกว่ายังไม่เป็นที่
ก็คือมันมีการคาดการณ์ว่าจะแต่งตั้งพันตำรวจเอกภานุ
ไม่นี่ที่สุด
ท่านนี้มาเป็นผู้บังคับการ
<coughs> ใช่ใช่
แต่ยังไม่มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ
แต่งตั้งจริงๆ ใช่
ยังไม่มีการลงลายลักษณ์อักษรหรือ
ครับ ครับ
อืม
คำสั่งเป็นอย่างเป็นทางการ
ครับ ครับ
ครับครับครับ
ครับ
มานะครับแล้วท่านว่าไงต่อ ว่าจะมีการพิจารณาอะไรไหม
ครับตอนก็จะห้องเรียกคณะกรรมการ มาคุยพิจารณามาคุยกันดูว่าจะ
พิจารณา ครับ
เอาแบบไหนจะเอายังไงต่อไป
ครับ
ในเมื่อชาวบ้านหรือว่าผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้มากันถึงขั้นนี้แล้ว
ครับ
ครับท่านก็พร้อมที่รับเรื่องแล้วก็จะไปพิจารณากับคณะกรรมการ
จะเสนอให้ ผบตรอีกทีหนึ่ง
ที่จะไปเสนอต่อกับผู้ใหญ่ขึ้นตั้งตอนต่อไป
ครับตรงนั้นก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านเลขาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านก็ได้มารับเรื่องไปแล้วก็จะนำเข้าสู่ การพิจารณาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง
ตำรวจแห่งชาติครับ
ครับ
จากที่ว่ามีชาวบ้านเนี่ยประมาณ700คนเนี่ยไป ร้องหรือไม่ได้ร้องหรอกเขาเรียกว่าไป
ไปยื่นหนังสือ
ยื่นหนังสือขอให้มีการกลั่น
ไปยื่นหนังสือครับ
กลั่น
กรอง
การกรอง
กรองอีกทีหนึ่ง
ในการแต่งตั้งให
กับ
<coughs>
ม่
การแต่งตั้ง
ใช่
นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนั้นเนี่ยที่มีการไปเนี่ย700คนเนี่ย มันมีกระแสข่าวออกมาว่าอีกประมาณ30คนเนี่ยแยกตัวออกไปต่างหากแล้วก็ไปพูดบอกว่าที่มาทั้งหมดเนี่ยมีการจ้างมาถูกไหม
มันไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีเพราะว่าที่ไปนั่นก็เป็นผู้นำกันทั้งหมด
ครับ
ครับเป็นผู้นำทั้งหมด หรือว่าอาจจะไปถึงตรงนั้นอาจจะคิดเป็นใจอย่างใดอย่างอื่นจะมีความจุดประสงค์ดีหรือร้ายผมไม่ทราบแต่ไม่มีการจ้างนะครับ ไปด้วยความ
ยืนยันว่าไม่มีการจ้าง
ครับ
ตรงนั้นไปกันด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆครับผม
ความบริสุทธิ์ใจครับ เป็นผู้ที่มีอุดมการณ์จะสร้างสรรค์จังหวัดพะเยาให้มีความยุติธรรมต่อไป ครับ
ครับผม แล้วตรงนั้นก็เห็นว่ามีการจ้างไปอะไรไปออกมาสองกระแสสวนกัน
ธรรมดาธรรมชาติครับถือว่าพะเยาเนี่ยผมบอกว่า
นะฮะ
มีหนึ่งเดียวไม่มีหนึ่งครับ
ครับ
มันต้องมีความคิดเห็นระบอบประชาธิปไตยก็ต้องมีสองข้าง
ครับ
นะฮะมันมีข้างเดียวแล้วฮะแต่ถามว่าปุ๊บมีความคิดเห็นของใครเท่านั้นที่จะถูกต้อง นะครับตรงนี้ก็ชี้วัดไม่ได้ว่าความคิดเห็นของที่เราไปถูก หรือผิดมันชี้วัดไม่ได้แต่ถามว่าเพียงแต่การไปขอให้ท่านพิจารณาใหม่ด้วยความไม่เหมาะสมแค่นั้นเองที่เราไป ให้สำนักงานสตช.นี่ช่วยพิจารณาใหม่แค่นั้นเอง
700 คนที่ไปนี่
ครับ
มาจากไหน
เป็นพี่น้องประชาชนในจังหวัดพะเยาเรานี่แหละฮะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทุก
ทุกอำเภอ
เหมือนคล้ายเป็นตัวแทนของทุกอำเภอไป
อำเภอ
ทุกอำเภอ9 อำเภอไปหมด
ใช่ จะให้ไปเอาพี่น้องชาวบ้านไปเนี่ยก็คงจะไปไม่ไหว
อ๋อ ฮะ
การเดินทางก็ใช้เวลาตั้ง10 กว่าชั่วโมง
ไกลนะ
ไกลครับจากพะเยาไปถึงกรุงเทพก็
ตีตัวไปกลับนะครับ
แต่วันนั้นไป 700 คนก็ถือว่าเยอะนะ
690
ครับ
ครับ เพื่ออุดมการณ์ฮะ
หลังจากที่เราไปยื่นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วไปที่ไหนต่อ
ไปรัฐสภา
<coughs> ไปหน้ารัฐสภา
หน้ารัฐสภา
ครับ
ก็มีท่านอำนวย
ท่านฉลองอีก
คำผา ท่านอำนวยคำผาเป็นวิปรัฐบาลนะไปรับหนังสือ
ครับ
แล้วก็ท่านฉลองเรี่ยวแรงท่านก็เป็นรองประธานคณะกรรมการตรวจสอบของคณะตำรวจนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ท่านก็ให้คำพูดกับพี่น้องประชาชนที่ไปวันก่อนและผู้นำท้องถิ่นว่าท่านจะตรวจสอบให้ดีว่าถือว่าไม่ธรรมดาแล้วผู้นำท้องถิ่นและท้องที่มาถึงขนาดนี้
ครับ วันนั้นไปมีเห็นแต่งชุดสีกากีไปเยอะนะ
เสกกีฮะเสกกี
ครับผมครับ
หลายท่าน
ครับครับ
ครับ
ด้วยกัน
ครับครับ
มีทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบต
เยอะครับ นาย กเทศมนตรี
ครับ
นายกเทศมนตรี
ครับเทศมนตรีเมืองก็ไปฮะ
ครับ สมาชิกอะไรกลับไปหมด
ครับก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ
ก็
แสดงออก
สจ
ครับ
นายกอบจใช่ไหม
ครับนายกอบจ
ก็เป็นที่รักใคร่ของข้าราชการที่นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ถึงได้ไปยื่นหนังสือกันเยอะเหลือเกิน
ใช่
<laughs> นะครับ
คือก็มีสองฝ่ายที่ผมว่าคือความเข้าใจแต่เราก็อยากให้บ้านเมืองของเราสงบไม่มีอะไรแต่ถามว่าไม่มีความรุนแรงอะไรที่เราไปเนี่ยเพียงแต่อยากให้ท่านได้รับรู้ว่าทำไมเขาถึงต้องไป
ครับ ครับท่านผู้ชมครับที่ตรงนี้นะครับก็เป็นชาวบ้านนะครับที่บางส่วนเนี่ยวันนั้นก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ ใช่ฮะใช่ใช่
วันนี้ก็มานั่งพูดคุยนะครับแล้วก็มานั่งฟังเราคุยกัน
นะฮะ ใช่
พูดกันนะครับแล้วใครมีอะไรที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าพูดคุยเสริมมั่งนะครับ
ครับผมก็ชาวบ้าน จังหวัดพะเยาคนหนึ่งครับ ที่ได้ยิน เขาว่า อยากมีความยุติธรรมในจังหวัดพะเยา ผมก็มีความเห็นเช่นเดียวกันครับ อยากมีความยุติธรรมใน จังหวัดพะเยาขึ้น ต่อไปครับ แล้วผม ก็ติดใจอยู่ว่าอยากมีผู้ใหญ่บ้านบ้านร่องยางตำบลลอ หมู่ 3ของเราให้กลับคืนมาเช่นเดิมครับ
ทำไมผู้ใหญ่บ้านโดนอะไร
ครับ ก็
ถูกกล่าวหา
ถูกกล่าวหาครับ
ถูกกล่าวหา
ครับ
ถูกกล่าวหา คุณจงเจริญใช่ไหม
ครับผม
อดีตนี้ก็เคยเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชนะ
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็ถูกปลด
ครับคู่ต่อสู้
ถูกปลดเนื่องจากว่าหาว่าทุจริตการเลือกตั้ง
ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนอยู่
ครับครับแต่ทางผู้ว่าก็สั่งให้พ้นจากตำแหน่ง
ครับ
แต่ตอนนี้ผมก็ได้มีหนังสืออุทธรณ์ถึง รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยท่านจตุพงษ์เรืองสุวรรณ ครับ
นี่แหละอย่างนี้พื้นที่ตรงนี้แหละเคยอาจจะชาวบ้านอาจจะไม่แน่ใจไงฮะถึงมีอย่างนี้ขึ้นมาได้
อ๋อก็คือว่า
ใช่ฮะ
ชาวบ้านที่เนี่ยเขามีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ใช่
ครับ
แล้วการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนี่ด้วยมาจากคะแนนเสียงของประชาชน
คือเขาเห็นความไม่ ใช
ครับผม
่
เมื่อประชาชนเนี่ยเลือกผู้ใหญ่บ้านมาก็อยากเห็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่
ใช่
ครับ
บ้าน
ใช่
ครับ
ในการบริหารงานในหมู่บ้าน
ครับ
ใช่
แต่ปรากฏว่าถูก มีการร้องเรียนว่าทุจริต
นี่แหละคือยุติธรรมนี่แหละคือเขาเห็นมาชัดไง
อ๋อ ก็คือมีตัวอย่างตรงนี้
ไปอย่าง
มีตัวอย่าง
แล้ว
แล้ว
ตรงนี้
อ๋อ
ใช่
แล้วครับ
ไม่มีตัวอย่างตรงนี้แล้วก็
ที่เขาไปกันนะฮะครับ
เลยกลัวว่า
กลัวไปอย่างนี้แหละ
อนาคตอาจจะเป็นแบบนี้อีก
เป็นแบบนี้ครับ
แบบนี้ นี่ยกตัวอย่างให้ท่าน
ยกตัวอย่าง
อ๋อครับแล้วทุกวันนี้ก็เลยอยากให้ทางมีการสอบสวนแล้วเสร็จแล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่บ้าน
ฟังนะ
ครับผม
เนี่ยกลับมาดำรงตำแหน่งเหมือนเดิม
กลับขึ้นมาใช่ ใช่เขาชาวบ้านเขาลงรายชื่อก็ได้นี่คือระบบประชาธิปไตย
อ๋อ
แต่ทำไมมีเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนี่ชาวบ้านเห็นแล้วไงว่าอาจจะมีความ
เอาแล้วทำไมไม่มีชาวบ้านไปร้องที่
มีฮะ
จวนผู้ว่าแล้วว่าเนี่ย
ไปมาแล้วครับ
เราเลือกตั้ง
ไปมาแล้วครับ
ไป
อย่างถูก
ครับครับ
มาหมดละ
ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย
ไปมาแล้ว
ไปมาหมดแล้ว
ไปมาแล้วครับ
แล้วท่านผู้ว่าว่าไงครับ
ไปมาแล้วครับ
ก็ไม่ก็รอคณะรอการพิจารณา
รอการพิจารณา
จากมท.1จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อย่างนี้แหละครับที่ว่า
แล้วเราทำไมไม่ไปกระทรวงมหาดไทยอ่ะ
ไปมาแล้วครับไปมาแล้ว
ไปมาแล้วครับ
ไปมาแล้วก็ไปมา
ผมก็ไปมาแล้วครับ
ไปมา
อีกเหมือนกัน
ไปมาเหมือนกัน
แล้วไปมาแล้วไปมาหมดแล้ว
ครับ
ได้ยื่นหนังสือ
ต่อรัฐมนตรีครับไปมาแล้ว
ยื่นแล้วครับยื่นแล้วยื่นอีกแล้วครับ
ครับนี่แหละคือชาวบ้านเนี่ยผมคุยกันว่าพะเยานี่เป็นคนที่รักประชาธิปไตยรักความถูกต้อง
ครับ
ในกรณีเนี่ยผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้แหละแค่ เล็กๆเนี่ยผู้ใหญ่บ้านหนึ่งหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังเห็นว่าประชาธิปไตยบ้านของท่านเนี่ยมีความต้องการและไม่อยากเห็นความ ยุติธรรมไม่อยุติธรรมตรงนี้แหละที่เขาไปกัน
ครับ
ในตรงนี้นี่เขาถือว่าทางเหนือนะทางพะเยาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะฮะ นี่แหละคือจุดสาเหตุหนึ่งที่ชาวบ้านไปกันเยอะเพราะว่าทางผู้ใหญ่จงเจริญเนี่ยก็ถือว่าทำประโยชน์คุณงามความดีให้กับพี่น้องประชาชนในเขตไม่เฉพาะบ้านร่องยาง ไม่เฉพาะตำบลรอท่านไปทำผลประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาเยอะ
ครับ
นะฮะท่านก็ถือว่าไปทุกวันนี้ท่านก็ถือว่าไปทำงานศพ ไปลากศพฟรีไปเป็นพิธีกรฟรี
บริการ
ท่านก็ทำความดีมาตลอดชีวิตแต่ว่า
ก็ช่วยเหลือประชาชนมาตลอด
ตลอด
ครับ
และตรงอย่างนี้แหละที่อาจจะมีการบิดเบือนอะไรไหม นี่แหละคือความเกรงคาบแคลงใจที่พี่น้องประชาชนมานั่งฟังเราคุยกัน
ครับ
เกี่ยวกับเนี่ยพันตำรวจเอก ท่านภานุพงศ์ ตรงนี้แหละเราก็คิดว่าความคิดเขาอาจจะมีอย่างนี้ไหมแบบกรณีนี้ไหม
ครับ
เขาที่เข้าไปกัน
อนุญาตนะครับผมเป็นผู้ใหญ่มาได้1 ปี 3 เดือน 27 วัน ผมไม่ได้ใช้เงินราชการหรือว่าเงินรัฐแม้แต่สลึงเดียวเข้ามาพัฒนาบำรุงท้องที่ในบ้านของยางของผมเป็นจำนวนเงินอยู่ 2,247,027 บาทครับนี่เฉพาะผมหามาตามผู้หลักผู้ใหญ่ให้บ้างนะครับต่างๆที่ผมได้จัดสรรมาเป็นอย่างเช่นที่เห็นทุกปัจจุบันคือธาตุ
ครับ
ครับประธานเนี่ยก็ได้สร้างได้ตามมายังไงก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยได้พิจารณาให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยนะครับ
ครับ ก็คงจะพิจารณาส่ง
นี่แหละความเป็นธรรมนี่แหละครับความเป็นธรรมอย่างนี้แหละที่เขาเห็นได้ชัดเจน
ครับ
ที่พี่น้องประชาชนจังหวัดพะเยาของเราเนี่ยถึงต้องมาเป็นอย่างนี้เพราะว่าความยุติธรรมเนี่ยเราไม่สามารถเจาะจงและบรรจงได้ว่าใครมีความยุติธรรมจริงๆ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นกลุ่มชาวบ้านที่เมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาได้เข้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปยื่นหนังสือในการให้มีการพิจารณาแต่งตั้งพันตำรวจเอกภานุ ที่จะมาเป็นผู้บังคับการจังหวัดพะเยาคนใหม่แทนคนเก่าที่ปลดเกษียณนะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้รับเรื่องไปนะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาการฟ้องใหม่อีกครั้งหนึ่งสาเหตุที่ไปก็เพราะว่าชาวบ้านเนี่ย มีตัวอย่างนะครับที่มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้ว ก็ถูกล้มนะครับล้มเพราะว่า ทางคู่ต่อสู้เนี่ยอาจจะมีการกลั่นแกล้งหรือว่าทำนองอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆเลยคือประชาชนที่เนี่ย เขาไม่เชื่อมั่นในความยุติธรรมจึงได้มีการดำเนินการ ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการของเราเนี่ยก็ได้หมดเวลาลงนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 7:20 ถึง 8 นาฬิกาและก็เที่ยงคืนถึงตี 1นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมพร้อมด้วยชาวบ้านที่นี่นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ